สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปป.ลาวอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์สวีเดน อเมริกาออสเตรเลียไอร์แลนด์ฝรั่งเศสแล้วก็คนไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันกดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel ขอบคุณในน้ำใจ FC ลุงป้าทุกคนนะคะ แล้วก็ FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ก็มีการลงหุ้นเสริมเข้าไปเนาะเพื่อนะคะ เป็นคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งที่ มายเลิฟเจ ทำมาตั้งแต่เปิดนะคะ YouTube นั่นแหละค่ะเนาะก็เป็นคอนเทนต์การคำนวณนะคะ ตัวเลขนี้แหละค่ะนำมาฝากทุกคนนะคะ ใครชอบก็เข้ามาดูนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะสำหรับการคำนวณนะคะ ส่วน FC ลุงป้าก็คงจะชอบที่เราพูดข่าวสารหรือการแสดงความคิดเห็นพูดเกี่ยวกับเรื่องลุงนี่แหละเนาะนะคะ เพราะว่าเราเป็น FC ลุงป้ากันมาติดตามลุงป้า มายเลิฟเจติดตามลุงป้าก็จะเล่าข่าวสารลุงป้าเสริมไปนั่นแหละค่ะ แล้วก็เป็นข่าวประจำที่มายเลิฟเจนะคะทำเป็นนะคะ ลงช่อง YouTube นี่แหละค่ะเนาะเพราะว่าเราก็มาติดตามกันจะ4 ปีอยู่แล้วเนาะนะคะ ก็คือติดตามข่าวจากที่เราได้มองเห็นข่าวนั่นแหละ เราก็มาติดตามแล้วก็มารู้จักมาทักทายกันนี่แหละค่ะเนาะเห็นชื่อเห็นอะไรอย่างนี้เราก็รู้แล้วว่าเราจำได้อะไรอย่างนี้นะคะ คนที่เข้ามาติดตามคนที่เคยคอมเมนต์หาเราคนที่เคยให้กำลังใจเนี่ย เวลาเห็นคอมเมนต์มาอะไรพวกนี้เราก็จะจำได้กันนะคะ ทุกคนเนาะหรือว่าเราไปดูตามช่องต่างๆนะคะ ทุกๆช่องที่ทำสายเกี่ยวกับลุงป้าเนี่ย เราก็จะเห็นชื่อคอมเมนต์ทุกคนที่คอมเมนต์ลงไป เราก็จะเห็นกันและกันเนาะนะคะ หมายแล้วเจมไปไม่ทันไลฟ์สดเท่าไหร่หรอกค่ะ นานๆจะเจอไลฟ์สดทีเนาะนะคะ เพราะมันเวลาต่างกันและอีกอย่างหนึ่งหมายเลิฟเจก็มีงานเนาะก็อาจจะไม่ได้ทันไลฟ์สด ยิ่งไลฟ์สดลุงป้าเนี่ยนานๆจะเจอทีหนึ่งนะคะ แต่ก็ไปดูย้อนหลังให้ตลอดเลยค่ะเนาะไปดูก็อยากรู้ว่าลุงป้าพูดคุยข่าวสารอะไรกันบ้างนี่แหละเนาะนะคะ ก็ไปดูเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนั่นแหละค่ะที่ทำ YouTube ด้วยกันนี่แหละค่ะก็ไปรับดูข่าวสารไปให้กำลังใจนะคะ บางคนก็เล่าข่าวสารเกี่ยวกับลุงป้า บางคนก็พูดนะคะ ข่าวสารเรื่อยเปื่อยในชีวิตประจำวันของตัวเองเอาออกมาพูดอะไรพวกนี้แหละค่ะแต่ FC ลุงป้าก็ไปให้กำลังใจเสมอเนาะนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรบางคนก็เปิดเพลงร้องเพลงด้วยกันอย่างช่องมนตรีนะคะนั่นแหละค่ะก็ร้องเพลงเนาะอันนั้นก็คือไลฟ์สดแล้วก็ร่วมกันร้องเพลงกับ YouTube ด้วยกันนั่นแหละค่ะเนาะเราก็ไปดูไปส่งกำลังใจแต่ไม่ได้คอมเมนต์หรอกค่ะเนาะก็ให้กำลังใจกับทุกคนนั่นแหละ ส่วนใครที่ชอบดูการคำนวณนะคะ ตัวเลขอะไรเงี้ย อีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันสำคัญของเราทุกคนที่ติดตามแล้วเนาะ ก็คือทุกวันที่1และวันที่16ของเดือนนะคะ เราก็ ไปรอลุ้นกันใช่ไหมคะ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่31แล้วเนาะ ก็อีกแค่2วันก็จะนะคะ ได้ ลุ้นระทึกกันเนาะ <laughs> นะคะ มายเลิฟเจเจ ก็นี่แหละค่ะ คำนวณลงไปเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ใครไม่ชอบก็ยังไม่ต้องเข้าไปดูนะคะ ทุกคนเนาะ ก็อยู่ที่ ตัวเราหากใครอยากไปส่งกำลังใจเข้าไปก็ฝากนะคะ ชมโฆษณาให้หน่อยแล้วกันเนาะนะคะ ทุกๆคลิปที่ มายเลิฟเจเจ ลงนั่นแหละก็ขอบคุณน้ำใจทุกคนที่เข้ามานะคะ เป็นกำลังใจเนาะ คลิปนี้ มายเลิฟเจเจ ได้ไปฟังนะคะ ช่อง ของทนายนะคะ ทนายนงเนาะ เห็นว่าท่านทนายนบ ไม่สบายก็ขอให้หายไวๆนะคะ ทุกคนเนาะ เรื่องเจ็บไข้ได้ปวดนี่โอ้ยเนาะนะคะ มันธรรมดาค่ะ เป็นไข้หวัดเป็นอะไรกันเนาะนะคะ มายเลิฟเจเจ เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายอย่างนั้นแหละค่ะ ไข้หวัดนะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ดูแลสุขภาพแล้วกันนะคะ เพราะเรา คือเวลาอากาศมันเปลี่ยนน่ะ เดี๋ยวก็ไอ เดี๋ยวก็ไม่สบายนั่นแหละค่ะเนาะ ยิ่ง มายเลิฟเจเจ เนาะ คนอ้วนนะคะ ทุกคนโรคภัยไข้เจ็บนี่โอ้ย ไม่อยากให้มีเลยแหละ <laughs> แต่ก็มันก็ยังว่าแหละเนาะนะคะ ชีวิตของคนเรา อ้าว ว่ากันไปนะคะ นั่นแหละก็เป็นกำลังใจให้หายไวๆแล้วกัน ใครที่เจ็บป่วยตอนนี้ก็ขอให้ ดีวันดีคืนหายเร็วๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ เราก็มาเป็นกำลังใจให้กันและกัน อันนี้มาพูดมาทักทายก่อนนอนนี่แหละค่ะเนาะ ก็ได้ไปฟัง ไอ้นะคะ ช่องที่ ป่าช่างแม่งด้วยแหละค่ะ มายเลิฟเจได้ดูทุกวันแล้วป่าช่างแม่งวันละ 4-5 รอบนะคะ ไปดูข่าวสารป่าช่างแม่งเอามาเปิดนั่นแหละค่ะเนาะว่าพูดถึงใครบ้างอะไรอย่างนี้เนาะเราก็เข้าไปฟังเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ออกมานะคะ ก็คือ บางทีเราก็ทำกับข้าวก็ไม่ได้ไปคอมเมนต์อะไรหรอกค่ะ ไม่ได้คอมเมนต์อะไรไปหา เพราะว่าเรายุ่งทำกับข้าวให้ครอบครัวอยู่เนาะก็ไม่ได้ค่อยได้คอมเมนต์นะคะ แต่ก็ไปดูบ่อยอยู่ค่ะ เห็นป่าช่างแม่งเอาเวลาไหนนอนเรายังไม่รู้เลย <laughs> อุ้ยบอก เห็นขึ้นนะคะ ก็โอ้ยดึกแล้วด้วยเนาะแล้วก็เห็นอยู่ดึกนะคะ ก็นอนช่วงไหนตื่นมา ขยันค่ะเนาะ เอาข่าวสารมาให้ทุกคนได้รับรู้แล้วค่ะ ว่าพูดถึงเรื่องอะไรกันเนาะ ง่วงแล้วค่ะ วันนี้ดึกมากแล้ว จะตี 1แล้ว เมืองไทยก็คงเช้า 7 โมงแล้วล่ะค่ะ ก็มาทักทายก่อนนอนนี่แหละค่ะเนาะ ก็เห็นข่าวนี่แหละ ที่เราพูดถึงกัน แล้วก็ไปดูช่องทาง ที่จำปาดงด้วยเนาะไปดูช่อง เหมือนที่มาเล็บเจี๊ยบเล่าไปแหละค่ะ ช่องของเอสเสือแล้วก็ช่องของแม่คำใสนะคะ ที่พูดถึงข่าวสารเนาะแล้วก็ไปดูช่องของลุงจิมมี่โดยตรงนั่นแหละค่ะ ก็คือเอา ออกมาอธิบาย นะคะทำไมเพราะเหตุใดนั่นแหละก็มาอธิบายให้ฟังเนาะ ที่จริงเนาะในความรู้สึกของ มายเลิฟเจเจ เนาะ ลุงจิมมี่จะเอ่ยชื่อลุงป้าเลยมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราเคยอยู่ด้วยกันแล้วก็อธิบายให้ลุงป้าฟังไปว่า เราเป็นแบบนี้แบบนี้ปัญหาของเรามันเป็นแบบนี้ ก็อธิบายไปเนี่ยเชื่อว่าลุงป้าต้องเข้าใจอยู่แล้วค่ะเนาะ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมานานเราก็แค่บอกว่าลุงป้า ผมน่ะติดธุระอะไรก็ว่าไปเนาะนะคะก็พูดไปเถอะเราเป็นรู้จักกันมานานมาหลายปีอยู่ด้วยกันมาหลายปีกินข้าวร่วมข้าว หม้อเดียวกันคุยกันอะไรพวกนี้เคยอยู่ร่วมกันนอนอะไรพวกนี้เนาะถึงจะไม่ได้นอนที่เดียวกันน่ะแต่เราก็เคยไปอยู่ไปอาศัยกัน หรือลุงป้าก็ได้ ลุงจิมมี่ช่วยเหลือเยอะแยะอย่างนี้นะคะในทำ ธุระให้ต่างๆนานาเนี่ยเราก็สามารถพูดคุยกันได้แหละค่ะทุกคน มายเลิฟเจก็เชื่อว่า ถ้าเราหันหน้าคุยกันน่ะยังไงมันก็ต้องเข้าใจกันใช่ไหมคะทุกคนเพราะเราต่างคนต่างโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้วไม่ใช่เด็กๆแล้วค่ะ เวลาคุยกันมันก็ต้องมีเหตุและผลนั่นแหละเนาะลุงจิมมี่ก็มีเหตุผลของลุงจิมมี่ ลุงป้าก็ต้องฟังเหตุผลของลุงจิมมี่ด้วยอะไรประมาณนี้แล้วก็ ลุงจิมมี่ก็ต้องฟังเหตุผลของลุงป้าด้วยที่ลุงป้าพูดน่ะหมายถึงอะไรว่า ไปเอากลางคืนมันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยมันก็มีเหตุผลของแต่ละคนที่ต้องรับฟังกันและกันนั่นแหละค่ะเนาะ ถ้าเรารับฟังกันและกันมันก็จะเข้าใจกันนะคะเนาะ มันเสียอยู่อย่างคือ มายเลิฟเจไปฟังช่องของคุณ ลุงจิมมี่นั่นแหละเนาะ ถ้าเราไปขนของตอนกลางวันเนี่ย แล้วมันไม่เสร็จเนี่ยเรารู้ว่าคนของเรามาถึงกี่โมงเนี่ยถ้าเราโทรบอกลุงว่าลุง ขนตอนกลางวันไม่เสร็จนะรถเขาเป็นแบบนี้ลุง ก็ ขออนุญาตเข้าไปขนตอนกลางคืนหน่อยนะอะไรอย่างนี้มันก็คงไม่มีปัญหานะถ้าเราคิดถึงตอนนั้นน่ะ ลุงจิมมี่แกก็คงคิดไม่ทันประมาณนั้นหรือเปล่าอุ้ยเลยไม่อยากโทรหา <laughs> ชนขากล้องตัวเองนะคะเลยไม่อยากโทรหานะคะเนาะที่จริง การที่เราจะโทรหาเนี่ย มันดีกว่าการที่เราพิมพ์นะ มายเลิฟเจ พูดอันนี้ในความรู้สึกของ มายเลิฟเจ เนาะเพราะว่าลุงจิมบอกไม่ค่อยมีเวลาโทรใช่ไหมคะทุกคนคือไม่มีเวลาโทรเลยทำงานเยอะอะไรประมาณนี้เนี่ย เราก็เจียดเวลาสัก นะคะ นิดนึงโทรบอกเนาะ ก็ไม่ถึง5 นาทีก็คงจะรู้เรื่องกันนะ นี่ความคิดของ มายเลิฟเจ เจ นะคะ เพราะว่าการพิมพ์บางอย่างนี่ มันเท่ากับเราคุยนะคะ แล้วการที่เราคุยมันก็ไม่เท่ากับการที่เราเจอกันตัวต่อตัวนี่แหละค่ะ มันเป็นขั้นตอนนะ อย่างเขียนพิมพ์มันก็ได้แต่เขียนพิมพ์เพราะไม่ได้คุยกันใช่ไหมคะแต่พอเราคุยกันโทรศัพท์คุยกันมันก็ได้ยินเสียงกัน แต่แค่ได้ยินเสียงมันไม่พอมันต้องไปเจอกันเนี่ย พูดคุยกันเนี่ยมันจะดีกว่าอันนี้คือความคิดของ มายเลิฟเจ เจ เนาะแต่ก็ มายเลิฟเจ ก็เข้าใจทั้งสองท่านแหละ ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ด้วยเหตุผลของแต่นะคะของแต่ละคนนี่แหละค่ะเนาะ ลุงจิมแกก็ช่วยลุงเยอะเยอะจริงๆหลายๆอย่างนะคะก็ต่างคนต่างพึ่งพาซึ่งกันและกัน หันหน้าพูดคุยกัน มายเลิฟเจ เจ ก็เชื่อว่าทุกคนต้องเข้าใจแหละค่ะนะคะ ยิ่งพูดตอบกันไปมามันก็ยิ่งทำให้ห่างเหินกันนะมันยิ่งทำให้อะไรที่มันไม่ดีถ้าหยุดได้ก็หยุดเนาะในส่วนตัวของ มายเลิฟเจ อย่างนี้นะคะ หยุดทั้งสองฝ่ายแล้วก็หันหน้าพูดคุยกันโทรคุยกันดีกว่าเนาะ มันจะได้ไม่ต้องบาดหมางกันนะคะก็คือ ยังไงยังไงเราก็เคยทำงานแล้วก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะเนาะ ผลประโยชน์ต่างตอบแทนกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละค่ะไม่มีใครได้ผลประโยชน์มากกว่าใครหรอกค่ะ ต่างฝ่ายต้องได้ผลประโยชน์ร่วมกันนั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้ มายเลิฟเจ เจ ก็อยากจะบอกอย่างนี้แหละแต่ถ้าเราจะคิดให้ลึกก็คือ ผลประโยชน์ที่ได้เราได้จากลุงเนี่ยมันเยอะมันเยอะไงก็คือเราไปอาศัยนะคะทำมาหากินเอาเขามาลงโซเชียลเป็นช่องทางทำมาหากินของเราเนี่ย เราได้เต็มเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่แล้วในส่วนนั้นเนาะ นะคะ มันก็มีบางอย่างอะไรนะคะที่ มันพูดไม่ได้เนาะนะคะในส่วนนี้มันคือต่างมุมมองมุมมองของลุงเขาก็บอกอาจจะคิดว่า มาถ่ายทำเขาแล้วมาอยู่กับเขาเอาชีวิตเขาไปทำมาหากินก็อยากให้ช่วยงานตรงโน้นตรงนี้อะไรจับได้นะคะก็พอช่วยกันอะไรประมาณนี้แหละค่ะคือ มาอยู่กับเราก็ต้องทำงานให้เราบ้างมันก็มีอย่างนี้อยู่ในใจอยู่แล้วแหละนะคะไม่ว่าจะเป็นใครหรอก อย่าพูดว่าแค่ลุงคนเดียวถ้าใครที่เป็นลุงก็ต้องคิดแบบเดียวกันนั่นแหละค่ะคือไปอยู่ด้วยกันมันต้องช่วยกันทำมาหากินช่วยกันปรับปรุงพื้นที่ตรงนั้นน่ะ จับนิดจับหน่อยคนละไม้ละมือนะคะหรือต้องทำงานในที่ตรงนั้นเนี่ยเพราะว่า อาศัยเขาทำมาหากินมันก็ได้ ส่วนนั้นน่ะ นะคะ แต่ ถ้าคิดกลับกันก็คือ มันมีอะไรมากมายที่ คนที่เป็น YouTube ไปอยู่ข้างกายก็ช่วยลุงได้หลายอย่างเหมือนกันนะคะก็เดินเรื่องตรงโน้นตรงนี้คือเป็นกำลัง อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันน่ะนะคะก็คือต่างฝ่ายต่างมีผลประโยชน์ให้กันและกันนั่นแหละค่ะเนาะอันนั้นเราก็ไม่ต้องไปคิดเยอะ ว่าใครจะได้ผลประโยชน์จากใครมากกว่ากัน คิดแต่ว่าถ้าเราจริงใจให้กันเสียอย่าง มันจะไม่มีคำว่าผลประโยชน์เกิดขึ้นในใจระหว่างสองฝ่าย เมื่อเราจริงใจต่อกันเนี่ย คำว่าผลประโยชน์มันจะต้องไม่มีอยู่ในหัวสมอง เมื่อเราให้ใจกันและกันนะคะ ก็คือฉันให้ใจคุณ คุณให้ใจฉัน วานไหว้ อะไรกันได้ทุกอย่างนั่นแหละค่ะ นั่นคือ ความจริงใจที่มีต่อกันนั่นแหละค่ะเนาะ มันก็อยู่ที่ ทั้งสอง ครอบครัวนั่นแหละค่ะ จะปรับความเข้าใจกันเนาะ เราอยู่ห่างๆเนี่ย เราไม่ได้อยู่กับเขาในพื้นที่ เราไม่รู้ไม่เห็นหรอกค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่ของเขา เกิดอะไรขึ้นในคนสองคนเขา สองครอบครัวเขานี้นะคะ เพราะเราแค่มองอยู่ห่างๆข้างนอก แต่คนในพื้นที่เขาย่อมรู้ดีที่สุดมากกว่าเราที่นั่งอยู่ไกลแสนไกลหรือนั่งอยู่ข้างนอกและเล่าข่าวสารของเขานั่นแหละค่ะเนาะ คลิปนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งลุงทั้งลุงจิมมี่นั่นแหละค่ะเนาะ ก็อยากให้ครอบครัวเขา มาดีกันนั่นแหละ เหมือนที่ป๋าบอกนั่นแหละ เพราะยังไงลุงจิมมี่ก็เคยอยู่กับลุงมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เป็น FC มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะ ก็คนเราทุกคนทำมาหากินมันก็ ต้องนะคะ เขาเรียกอะไร เพื่อตัวเองอยู่แล้วนะคะ ทุกคนนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ อย่างลุงจิมมี่เนี่ยเขาจะมีเหตุผลของเขาอยู่แล้วว่า ในวันที่ครอบครัวเขาเจอปัญหาอุปสรรคเนี่ย ชีวิตครอบครัวหรือคนในครอบครัวไม่สบาย เขาก็ต้องเลือกครอบครัวเขาอยู่แล้ว ต่อให้เขามีคำมั่นสัญญาว่าจะอยู่กับลุงยันวันสุดท้ายอยู่หลังจากนะคะ คนจนไม่เหลือใครก็จะอยู่กับลุงเนี่ย แต่เมื่อวันเวลามันไม่เป็นดังที่คิดก็คือเมื่อครอบครัว มีปัญหา ไม่สบาย เขาก็ต้องเลือกครอบครัวเขาก็ต้องกลับไปอยู่ในครอบครัวดูแลครอบครัวเขา มันก็ถูกต้องที่สุดแล้วค่ะในส่วนนั้น ถ้าเป็นเรา นะคะ เราก็ต้องไปดูแลครอบครัวของเราเนี่ย มันเหตุผลของแต่ละคนมันฟังกันขึ้นอยู่แล้วค่ะ ถ้าเรารับฟังซึ่งกันและกันนะคะ ทุกคนเนาะ ต่อให้เราจะสัญญาหน้าสื่อหน้าจอยังไงเนี่ย แต่เมื่อ นะคะ เหตุเกิดขึ้นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นน่ะ เขาก็ต้องเลือกครอบครัวของเขา มันก็ถูกอยู่แล้วนะคะ ในส่วนนั้นเนาะ เราก็ต้องเข้าใจลุงจิมมี่ในส่วนนั้นด้วยแล้วกันเนาะสำหรับ FC ลุงป้านะคะ ส่วนลุงป้าเราก็เข้าใจ นะคะ ว่า ไอ้ความเป็นเจ้าของพื้นที่ถ้าเป็นเราเราก็ไม่ชอบ ถ้าใครมาขนของออกตอนดึกๆดื่นๆแล้วไปไม่ลามาไม่ไหว้เนี่ย นะคะ คนเป็นเจ้าของคนเป็นนะคะ ต้นเรื่องอันนี้ก็ไม่พอใจมันก็ต้องคุยกันทุกคนก็ต้องเข้าใจลุงป้าด้วยในส่วนนั้นเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นเราเราก็คงเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเนี่ยแล้วมันก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายนั่นแหละค่ะ และทั้งสองฝ่ายมันก็ต้องหันหน้าคุยกันนั่นแหละมันถึงจะปรับความเข้าใจกันได้ ถ้าต่างคนต่างไม่คุยกัน ต่างคนต่างนะคะ ไม่ปรับความเข้าใจกัน มันก็ คลาคาซังอยู่นั่นแหละค่ะเนาะ อย่างเราเป็นเด็กเนี่ยนะคะ เราจะโทรหาผู้ใหญ่ก่อนถามข่าวคราวเขาก่อนมันก็ไม่เสียหายมันก็ไม่น่าอายนะคะหรือเราจะเป็นผู้ใหญ่ เราจะโทรหาเด็กก่อนมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายที่ว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราจะโทรหาเด็กก่อนทำไม มันก็ไม่เกี่ยวหรอกค่ะถ้าเราอยากจะปรับปรุงความเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ย เราก็โทรหาก่อนได้มันก็ใช่เรื่องน่าเกลียดหรือเป็นเรื่องที่ไม่เป็นไปไม่ได้นะคะ คืออยู่ที่เรานะอยู่ที่จิตใจเราสองฝ่ายนี่แหละค่ะจะคิดเห็นกันยังไงเนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองครอบครัวกันแล้วก็ทุกคนแหละค่ะเนาะที่อยู่และติดตามอยู่ ในเวลานี้นะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอเนาะนะคะไม่ว่าจะเป็นลุงป้า มายเลิฟเจให้กำลังใจเสมอนะคะก็สู้ๆกันต่อไปค่ะเนาะกำลังใจมีให้ลุงป้าเสมออยู่แล้วเนาะคลิปนี้พูดยาวมากนะคะก่อนเข้านอนเนาะก็ฝาก FC ลุงป้าแล้วกันนะคะเป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะใครที่นะคะมีกำลังก็ สนับสนุนกันไปตามกำลังของเรานะคะอย่าให้เกินตัวมันจะทำให้เราเป็นทุกข์เนาะถ้ามันเกินตัวนะคะ ไม่มีก็ไปดูคลิปดูไลฟ์สดแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณาของลุงป้าเท่านี้ก็คือแรงกำลังใจฝากสนับสนุนนะคะยูทูบเบอร์ทุกช่องนะคะที่เป็นยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะเราหมุนเวียนนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้พูดเยอะก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยวไปคิดผิดกฎของเขานะคะนั่นแหละค่ะคือกำลังใจมีให้กันและกันความจริงใจเท่านั้นแหละค่ะที่เราจะ มีให้กันได้เนาะนะคะก็ฝากความจริงใจถึงกันและกันและกันเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ FC My Love FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนเจอกันพรุ่งนี้ค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ